มันนอกจากเงินแล้วก็หุ้นที่เราเรียนเศรษฐศาสตร์มาเศรษฐศาสตร์การเงินเนี่ย
อืม
มันมีตรงกลางอยู่มันเรียกว่ากองทุนรวม ก็คือเราไม่ต้องไปเสี่ยงสุดขนาดหุ้นก็ได้แต่เราไม่ต้อง
อืม อา
safe สุดเหมือนการฝากเงินก็ได้
ใช่
เราซื้อกองทุนรวมสิแล้วก็รู้หลักการ DCA จากคลาสนั้นแล้วก็ด้วยความที่ไม่คิดอะไรเยอะตอนนั้นเงินก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าขั้นต่ำมันคือ
อืม ครับ อืม
2,000 บาท
อืม
เราก็เลยเริ่มใส่เงินลงทุนตั้งแต่อายุ 20 ปีเพราะว่า 20 เป็นขั้นต่ำในการลงทุนยุคนั้น
โอ้เหรออืม อา
แล้วก็ 2,000 บาทคือขั้นต่ำอะไรที่เริ่มได้เริ่ม
ครับ อืม
แล้วก็เริ่มลงทุนในเซ็ต50หุ้นไทยก่อนในช่วงนั้นตลาดยังดีอยู่นะคะ
อา อา
แล้วพอมา Money Channel คุยกับหลายคนอ๋อมันมีหุ้นอเมริกาด้วยอ่ะก็ไปลง
ครับ อืม
S&P 500 อย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็เลย
อาครับ
ใส่เงินจากน้อยๆแม้ว่าเราจะอยากลองแต่ก็ไม่เสี่ยงสูง
อืม
พอรู้ว่าใช่ไปต่อพอรู้ว่าไม่ใช่ก็หยุด
แล้วตอนนั้นเวลาเราสนใจเรื่องการลงทุนนี่เราตั้งเป้าไว้ว่าอะไรอะตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคงได้เออหรือเราตั้งเป้าไว้แบบไกลแค่ไหนตอนนั้นคิดไว้ว่ายังไง
ตอนที่อยู่ Money Channel พอเริ่มลงทุนหุ้นอเมริกาใช่ไหมคะปี subprime พอดีเป็นปีที่แบบเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่
อืมๆ
ซึ่งเราตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเยอะแค่รู้สึกว่าลงทุนไปเรื่อยๆก่อนแต่บังเอิญตลาดมันร่วงลงหนักมากนะคะเราก็จำได้ว่า
ครับ อา
ไม่มีเวลาในการมานั่งมอนิเตอร์เพราะว่ามันไม่มีแอปพลิเคชันที่ทำให้เราเห็นราคาตลอดเวลา
อา
กว่าเราจะรู้อีกทีก็คือแบบจดหมายมาส่งซึ่งผ่านไปแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
ๆอาใช่ อา
เราถึงจะเห็นว่าโอ้หุ้นเราลงไป
อืม
50% เลยหรือนี่แต่เราไม่ได้หยุดออมเรา DCA ไปเรื่อยๆมันก็เลยเห็นช่วงเวลาหลังพ้น
อืมๆ ครับ
subprime อะค่ะตัวเลขของพอร์ตมันโตขึ้น
อืมอืมๆ
จากหลักพันที่เราเก็บทีละเดือนเป็นหลักหมื่น
อืม
เราเริ่มเห็นเลข6หลักแล้ว
อา
ทีเนี้ยพอเริ่มเห็น6หลักเราก็เฮ้ยตั้งเป้าล้านไหม
อาๆอืม
อยากรู้เหมือนกันว่าล้านแรกมันเป็นยังไงเพราะว่าตอนนั้นยังมีหนี้บ้านอยู่นะ
ครับ
เรารู้สึกว่าแค่ปลดหนี้บ้านก็ดีแหละหนี้กยศเรียนกู้ยืมด้วยเพราะว่าป๊าเสียแล้วก็กลายเป็นว่าเราเหมือนแบบที่บ้านมาม่าเขาแบกลูก2คน
เออ อ๋อเหรอ อาๆ อืม
คนเดียวก็เลยต้องกู้เรียนมันก็เลยมีหนี้2ก้อนแล้วก็ลงทุนอีก
อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าลองดูเว้ยล้านแรกเป็นยังไง
อาๆ
ทีนี้ก็เลยตั้งเป้าแรกก็คืออยากมีร้านแรกก่อน30
นี่ล้านแรกตอนอายุเท่าไรเก็บขนาดนี้
ก่อน
ก่อน 30
30แต่จำแบบตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่เฟิร์นมาเร่ง
อืมๆ
speed เร็วตอนที่ พอเริ่มเป็นที่รู้จักพี่ประสาน
ครับ
แล้วก็มันมีงานที่เข้ามาเป็นโอกาสเยอะ มันเลยทำให้ตัวรายได้เราสูงขึ้น
อืม
ทั้งฐานรายได้ประจำ
ครับ
ฐานจากงานจ็อบ
อืม
มันเลยกลายเป็น เงินเติมอะเยอะ
อืม ครับ
เราก็เก็บเยอะอยู่แล้วมันเลยยิ่งเร่ง
อืมใช่ยิ่งได้เยอะไม่ได้ spend เยอะได้เยอะกลับเก็บเยอะพอมาเริ่มแตะ เมื่อกี้จาก1เลยใช่ไหมกลายเป็นเริ่มเป็นเลข2หลักนี่ได้ตอนสักอายุเท่าไร
ที่เป็น10ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ที่ไปเริ่ม 10 ล้านเนี่ย
คิดว่าใช้เวลาเร็วกว่าล้านแรก
อาเหรอ
หมายถึงว่าสมมติล้านแรกใช้เวลาจำไม่ได้เป๊ะๆนะคะ สมมติ 7 ปีอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เจ้า10ล้านเนี่ยเร็วกว่านั้น
อืมอืมๆ
มันอาจจะด้วยมี return หรือว่าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นด้วยใช่
ครับ จังหวะด้วยเนาะจังหวะของเศรษฐกิจต่างๆด้วยตลาดด้วยเออ
ตลาดด้วยกำลังดีตอนนั้นอเมริกามันก็กลับมาแล้ว
ครับ
นะคะแล้วหุ้นอเมริกาพอขึ้นแล้วคือมันขึ้นเป็นขาขึ้นยาว
อาใช่
คือมันดิ่งแรงจริงปี 2008 แต่พอขึ้นปุ๊บมันไปไกล
ครับ
แล้วเราก็เริ่มลงทุนหุ้นต่างประเทศเยอะขึ้นตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะมันก็เลยโตเร็ว
อืม อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นถึง10เร็วกว่าถึงล้านแรกในจำนวนปีอะค่ะ
เออครับ อืมสมมุตินะคนฟังเรื่องของเฟิร์นเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าก็ใช่สิเธอเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเงินเธอรู้เรื่องวิธีการลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืมค่ะ
สำหรับเฟิร์นเนี่ยการที่เฟิร์นลงทุนบริหารจัดการการเงินนี่มันมีความซับซ้อนเหมือนที่คนอื่นมองไหมเพราะบางคนมองก็รู้สึกว่าหูยกว่าจะอย่างนี้ได้คงจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเล่นหุ้นอย่างนี้ต้องนู้นอย่างนี้มันต้องใช้ความรู้ต้องใช้พลังเยอะแน่ๆเลยไอเราแบบความรู้เป็นศูนย์มันจะไปทำได้ยังไงสำหรับเฟิร์นเฟิร์นทำขนาดนั้นไหม
อืม อืม อ่าฮะ อ่า เฟิร์นก็เคยใช้ความรู้ที่คิดว่ามี
เออ
ในการลงทุนเหมือนกันพี่ประสานหมายถึงว่าเราเห็น VI ประสบความสำเร็จเราเห็นคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตโอ้โหลงทุนได้ปีหนึ่ง20%ผลตอบแทนทบต้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืมอืม อืมอืม ครับ
สุดท้ายเชื่อไหมว่าสิ่งที่เหมาะกับเฟิร์นละกันซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อืม ครับ
ก็คือทำทุกอย่างให้ง่าย ให้ง่ายแปลว่าไม่ต้องคิดเยอะ
อา ครับ
<laughs> คือเฟิร์นบอกแล้วว่าเฟิร์นยังทำเหมือนเดิมคือเฟิร์นยังเงินเข้ามาเท่าไหร่ตัดลงทุนครึ่งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
เสมอนะคะเป็นอย่างน้อยคือเพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าอย่างที่บอกเนอะพอเราตั้งต้นจากเงินก้อนแรก 12,000แล้วเราสามารถไปผ่อนบ้านได้อะ
อาๆ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของเงินเดือนหรือรายรับที่เราเข้ามาเราหักมันออกอะเราโอเค
อืม
แม้ว่าเงินเราจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เราก็สามารถที่จะ enjoy กับครึ่งที่เหลือได้
อาๆครับ
นั่นหมายความว่าจะน้อยจะมากถ้าทำได้ตั้งแต่ต้นน่ะไม่ว่าจะ
อืม
10% 5% หรือแม้แต่แค่ 2%นะ
อืม
ถ้าทำได้เฟิร์นคิดว่าทำให้มันเป็นอัตโนมัติเพราะว่าท้ายที่สุดอะค่ะเฟิร์นเองชอบทำงานมากกว่าชอบลงทุนใช้คำนี้นะ
อืมๆ อา
หมายความว่าเฟิร์นสนุกกับการคุยกับลูกค้าได้โจทย์มายากๆเอามาคิดกับทีมวางแผนงานกัน
อาๆครับ
แล้วทำยังไงให้ออกมาได้แบบตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการหรือว่า
อืม
ทำเพจให้มีคนดูคอนเทนต์แล้วได้ประโยชน์เยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้เราชอบมากกว่าแต่เราไม่ได้มีเวลาไปเลือกหุ้น
อืม อืมอืม อา
รายตัวแม้ว่าเราจะมีคลังความรู้เยอะมาก
ใช่ อา
เราไม่มีเวลาไปนั่ง bet กับตลาดว่าเฮ้ยซื้อตอนนี้เลยขายตอนนั้นเลย
อาๆใช่
เราไม่ได้ทำแบบนั้นเคยทำแต่ไม่
ครับ
work นะคะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าปล่อยทุกอย่างให้เป็นอัตโนมัติ
อืม
มีเงินเข้ามาปุ๊บตัดลงทุนทันที
อืม
5% 10% แล้วแต่ของเฟิร์น 50% ว่าไปลงทุนในอะไรเฟิร์นก็ลงทุนหุ้นโลกเป็นหลักเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นก็ไม่รู้หรอกอเมริกาจะไปต่อไหมหรือจีนจะกลับมาหรือเปล่าหรือจะเป็นอินเดียหรือจะเป็นยุโรปหรือจะเป็นญี่ปุ่น
ครับ อืมอืม อืม อืม
ก็ลงทั้งโลกไปเลย
อา
คือเหมือนกับว่าเราซื้อเหมาอะ
อา
ว่ากลุ่มเนี้ยยังไงก็ไป
อา
ยังไงก็โต
ครับ
ถ้าโลกไม่ ยุบสลายไปซะก่อนเราก็เกาะกระแส
อืมไม่เกิดสงครามเสียก่อนนะอา
ใช่ แต่ว่าไม่ได้รวยที่สุดนะคือผลตอบแทนมันเฉลี่ยประมาณ
ๆครับ
7% ต่อปี
อืม
เฟิร์นอาจจะไม่ได้ทำได้2หลักนะคะแต่เฟิร์นอาศัยเฟิร์นถึก
ครับ อืม
เฟิร์นลงทุนมาเนี่ย20 ปีเฟิร์นก็รู้สึกว่าอะ
อา
แค่เนี้ยมันก็ทำให้เราเห็นเงินที่มันค่อยๆโตแล้วหรืออย่างน้อยไม่ลงทุนก็ได้ค่ะเฟิร์นขออย่างเดียวขอให้เก็บเงิน
ครับ อืม อืม อา
เฟิร์นคิดว่าปัญหาของคนทุกวันนี้คือเก็บเหมือนกันนะพี่ประสานรู้ไหมเก็บเพื่อซื้อของ
ครับ อืม
เก็บครบหมื่นซื้ออะไรดีเก็บครบแสนเอาไปไหนดี
ใช่ ใช่
แต่อันนี้คือปัญหามันไม่ใช่การเก็บมันคือการ หาทางใช้เงิ
อืมใช่
นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือยังไงต้องเก็บให้ได้ก่อนเพราะว่ามันจะกลายเป็นนิสัย
ครับ ใช่
แล้วทำให้มันง่ายซะเราจะได้รู้สึกว่าโอ้เหนื่อยจังเลยต้องไปหาหุ้นต้องไปหาจังหวะเวลาซื้อขายอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเวลาคนสมมุติคนนั่งฟังมาถึงเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะเป็นเหมือนคุณเฟิร์นจังเลยนู่นเนี่ยแต่เขาก็อยากเขาก็อาจจะบางทีถามก็มาตั้งคำถามถึงฉันไม่ได้มีความรู้ฉันไม่นู่นนี่คือเอาเข้าจริงๆพอนั่งฟังเฟิร์นเล่ามาเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในแวดวงการเงินเจอกูรูอะไรมากมายแต่วิธีการลงทุนก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่า
ซับซ้อนอืม
ซับซ้อนหรือแบบโอ้โฮต้องเป็นระดับเซียนหุ้นอะไรอย่างงี้เลยเนาะคือเรายังได้เงินจากการทำงานแล้วยังคิดว่าการทำงานมัน
อืม ค่ะ
คือสิ่งสำคัญแล้วก็ยังสร้างเงินให้กับเราอะส่วนเงินที่ได้มาเงินออมก็คือการไปลงทุน
อือหือ ใช
มันไม่ใช่หมายถึงคนนั่งเฝ้ากระดานอะไรตลอดเวลาเนาะ
่ อือฮะ
เออ
จริงๆเฟิร์นอยากเทียบอย่างนี้ก็ได้ค่ะพี่ประสานคนไทยชอบซื้อหวยนะ
ๆอืม
ทีเนี้ยเฟิร์นอยากให้ลองแบ่งเงินซื้อหวยครึ่งหนึ่งไม่ต้องทั้งหมดนะ
ครับ อืม
ไปลงทุน
อา
เฟิร์นเคยทำสถิติด้วยเพราะว่าเฟิร์นทำที่ Wealth Me Up เนี่ยแหละก็คือทำ3ปีติดเลยค่ะ
ครับ
ให้ทีมสมมติมี5คนเขาอยู่กันคนละสถานที่เนาะจะได้กระจายก็คนนึงไปอยู่อ่อนนุชบ้างไปอยู่จรัญบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ให้ซื้อหวยทุกงวด
อา
แล้วเฟิร์นก็เอาเงินก้อนเดียวกันก็คือ500บาทเพราะเขา
อืม
5ใบ500ใช่ไหมเฟิร์นก็เอา500บาทเนี้ยไปซื้อกองทุน5กองทุน
อา ครับ
ผ่านไป3ปีซื้อทุกงวดเลยนะ
อืม
ผลปรากฏว่า ติดลบเหมือนกัน
อา
แต่อย่างน้อยที่สุดกิจการหรือว่าสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนผ่านกองทุนทั้งจีนอินเดียอเมริกาไทยเนี่ยนะคะมันยังอยู่
อา ครับ อา
เฟิร์นจำตัวเลขเป๊ะไม่ได้แต่สมมติ3ปีที่ผ่านมาติดลบกองทุนไป10กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ตัวหวยเนี่ยติดลบไป 60%
อาใช่
พูดง่ายๆคือเราแทบจะไม่ได้มันกลับมาคำถามคือถ้าคุณเสี่ยงได้แบบซื้อหวยแล้วพร้อมหายเป็นร้อยเนี่ยถูกไหมซื้อร้อยหายร้อยเนี่ย
อืม อืม อา ใช่
เอาครึ่งนึงอะไปลองลงทุนสิ
ใช่
แค่นี้เองเริ่มจากอย่างนี้ก็ได้
ใช่ ถึงแม้ว่าเราลงทุนกับพวก ลงทุนในกองทุนต่างๆแม้ว่าลงทุน100มันอาจจะหายไป20-30%แต่ใครจะไปรู้บริษัทมันจะฟื้นขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าลงทุนกับกองสลากเราไม่ได้เป็นเจ้าของกองสลากแน่นอน
ถูกต้องใช่ค่ะ <laughs> ถูกต้องแต่เขาก็จะบอกอยู่อย่างว่าแต่เราไม่ได้แบบลงปุ๊บได้ล้านนะ
<chuckles> เออ อาใช่
เพราะฉะนั้นแล้วแต่มุมคือเฟิร์นคิดว่าเราต้องลองหลายๆทางแล้วให้เหมาะกับเรา
ครับ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ